สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มนะคะ วันนี้ครูก็จะมาแนะนำนักเรียนนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือการเขียนโปรแกรมนะคะ การใส่คำสั่งให้กับหน้าแอปพลิเคชันของเรานะคะ แต่ละหน้าเนี่ยให้มันสามารถทำงานได้นะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ เราก็จะมาเขียนคำสั่งให้กับหน้า Home นะคะ ซึ่งเป็นหน้าแรกของแอปพลิเคชันเรานะคะ ในการเขียนคำสั่งเนี่ยนะคะ เราก็จะไปในส่วนของบล็อก แล้วก็เลือกบล็อกตรงนี้นะคะ เมื่อเราเลือกบล็อกแล้วนะคะ เราจะรู้ได้ว่าเราเนี่ยนะคะ เขียนโปรแกรมให้ถูกหน้าไหม เราก็ดูตรงนี้นะคะว่ามัน current นะคะ อยู่ตรงสีฟ้าๆตรงเนี้ยนะคะ อันนี้ก็คือหน้า Home ของเรานะคะ เราจะเขียนโปรแกรมให้หน้าไหนนะคะ เราก็เลือกหน้านั้นๆนะคะ มาดูในส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีสกรีนที่ชื่อว่า Home แล้วก็ Component ก็คือ หนึ่ง ชิ้นก็คือ Button นั่นเองนะคะ ก็คือปุ่มเริ่มของเรานั่นแหละ ทีนี้นะคะในส่วนอื่นๆเนี่ยนะคะ ในแถบด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นส่วนของคำสั่งนะคะ โปรแกรมที่เราจะเอามาประกอบนะคะ หรือว่าเขียนขึ้นมาเพื่อให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยนะคะทำงานตามคำสั่งที่เราต้องการ เราก็จะมาเลือกในส่วนนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นนะคะ เขียนคำสั่งให้กับปุ่มเริ่มต้นของเรานะคะ เราก็จะใช้บล็อกที่ชื่อว่า when button click นะคะ มันคืออะไร มันหมายความว่าเมื่อคลิกปุ่มนะคะ button หนึ่ง หรือว่าปุ่มเริ่มต้นของเราเนี่ย เราจะให้เขาทำอะไรนะคะ จากโปรแกรมของเราเนี่ยก็คือเราให้มันคลิกไปหน้าที่สอง ก็คือหน้า input name นะคะ หน้านี้เราก็ไปเลือกตรง control ค่ะ เลือกที่เป็น navigate to ในนี้เขา current มาเป็น to home แต่เราไม่เลือก home ค่ะ เราจะเลือกเป็น input name ก็คือไปหน้าของ input name นะคะอ่ะทีนี้เราลองกลับมาดูนะคะ การเล่น Web Preview กด Web Preview นะคะ เพื่อดูว่าคำสั่งที่เราเขียนเนี่ยถูกต้องไหม อันนี้คือหน้าแรกของเรานะคะ เราจะไปหน้าที่สองเราก็กดเริ่มอ่ะโอเคนะคะ มาแล้วหน้าที่สอง แสดงว่าปุ่มนี้เราเขียนโปรแกรมทำงานให้ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเขียนนะคะคำสั่งนะคะให้กับหน้าที่สองของเรา นั่นก็คือหน้า input name นะคะอ่ะทีนี้เราก็กลับมาหน้าของการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็คือไปที่บล็อกแล้วก็เลือกหน้า input name จากนั้นนะคะเราจะมาทำในส่วนแรกก่อนก็คือส่วนของการใส่ชื่อนะคะ หรือการรับค่าชื่อของผู้ใช้นะคะในการรับค่าชื่อของผู้ใช้นะคะ เราก็จะไปที่ variable ก่อน การสร้างตัวแปรนะคะ เลือกขึ้นมาแล้วก็วางไว้นะคะ ตัวแปร name ตรงนี้นะคะ ครูก็จะใส่เป็น username username เท่ากับอะไรนะคะ ครูก็ไปที่ text username ครูก็ไปที่ text แล้วก็เว้นว่างไว้ หมายความว่าตรงนี้ให้เป็นค่าว่างไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะครูก็จะไปที่ button สอง เมื่อคลิก button สองเนี่ยนะคะ ให้เกิดอะไรขึ้น ครูก็จะไปที่ variable นะคะ แล้วก็เลือก set set ตัวแปรที่รับค่ามานะคะ ก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า username ตอนนี้เรายังมีอยู่หนึ่งตัวแปรนะคะ ชื่อตัวแปรเดียวก็คือ username นะคะ แล้วให้แสดงข้อมูลนะคะ ซึ่งข้อมูลนั้นก็คือข้อมูลจาก Text Input นะคะ ถ้าเราจะเอาข้อมูลจาก Text Input มาใส่ เราก็ต้องไปที่คำสั่งนะคะที่อยู่ใน Text Input แล้วก็กด Text Input นะคะ Text Input แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ แล้วเราก็เลือก Text Input แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น text นะคะ จากนั้นนะคะ นอกจากรับค่าตัวแปรมาแล้วเนี่ยนะคะ เรายังต้องกดในส่วนของไปหน้าต่อไปนะคะ นั่นก็คือ navigate to to menu นะคะ ก็คือไปหน้าเมนูของเรานั่นเอง ทีนี้เราไปดูการเปลี่ยนแปลงปึ๊บอ่ะกรณีหน้า Home นะคะ เราก็กดเริ่มปึ๊บ เราก็กรอกชื่อนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ มาหน้าเมนูแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่แสดงผลนะคะ ชื่อของเรา ดังนั้นเราต้องเขียนโปรแกรมนะคะ ในหน้าเมนูเนี่ยนะคะ เพื่อรับค่าชื่อของเราให้แสดงผลในหน้านี้ด้วย ทีนี้นะคะเราจะเขียนโค้ดให้กับหน้าเมนูของเรา โค้ดในหน้าของเมนูของเราเนี่ยนะคะ ครูก็จะเลือกเขียนคำสั่งบนสกรีนเมนู ก็คือชื่อของเราเนี่ยมันไม่ได้แสดงบนปุ่มไหน หรือว่ามันไม่ได้ทำกิจกรรมกับปุ่มอะไร แต่เพียงแค่ว่ามันต้องมาแสดงนะคะบนหน้าสกรีนของเมนู ครูก็จะเลือกการทำงานนะคะของสกรีนเมนู แล้วครูก็เลือก when menu open หมายความว่าเมื่อเปิดหน้าเมนูนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะให้ set label หนึ่ง เป็น text นะคะ แล้วก็รับค่ารับค่าอะไร รับค่าตัวแปรนะคะ รับค่าตัวแปรตรงนี้ก็คือมันจะไม่ใช่ label แล้วเนาะ ตัวแปรของเราก็คือ variable นะคะ ก็จะเป็นตัวแปรที่ชื่อ username นะคะ เราก็มาต่อแบบนี้ จากนั้นนะคะเราลองไปดูการทำงานกันนะคะ เราก็กด web preview แอปพลิเคชันหน้าที่หนึ่งนะคะ แล้วก็กดเริ่ม ไปหน้าที่สอง จากนั้นรับค่านะคะ ใส่ชื่อของเรา แล้วก็กดเข้าสู่ระบบปึ๊บ มาลุ้นกันค่ะ อ่า มาแล้วนะคะ แสดงว่าโปรแกรมที่เราเขียนให้ทำงานถูกต้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำนะคะ หน้า intro เข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ ก็คือจากหน้า Home มาหน้า Input Name รวมถึงการแสดงชื่อในหน้าเมนูนะคะ ของเรานั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe กับห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ